เอาละครับผมวันนี้นะครับมาพบกับช่องหมอกเท่อีกเหมือนเคยนะครับผมวันนี้นะครับวันที่
Let's warm up.
วันที่เท่าไหร่นะอ๋อวันที่ห้าตุลานะครับผมก็มีกิจกรรมอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผม เป็นกิจกรรมทางปฏิทินทางด้านขวาเลยแล้วก็เข้ามาในกิจกรรมนะครับผม เป็นกิจกรรมเปิดคลังสินค้า Free Fire นะครับรวมมิตรไอเทมเด็ด ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมระหว่างวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองอ่าก็มาให้หกวัน หรือเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งวะประมาณอันละเกือบเกือบอาทิตย์นะครับผม อ่าถือว่าในเนี่ยถือว่าเซ็ตแรนะครับถอดเสื้ออ่าชุด ไอเนี่ยชุดไอแย้มอ่ะเออนั่นแหละ เออเนี่ยได้นะหมวกเออผมเออเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับผมข้างในเป็นยังไง ตอนนี้เพชรผมก็เหลือหนึ่งร้อยสิบหกเพชรนะเพราะว่าหมดกับไอ skin เอ เค ไปเยอะ อ่าก็คือว่า ของเนี่ยครับมันจะลดแค่ ห้าสิบ หรือเปล่านะห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจากที่ผมดูนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีต่ำกว่าห้าสิบนะเพราะว่ามันห้าสิบขึ้น แล้วสูงสุดจะลดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมได้ถึงแปดสิบสามนะเห็นไหมเนี่ยทางด้านขวาเนี่ย แจ็คเก็ตดอกไม้ไฟเนี่ยอ่าลดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืมก็ เนี่ยครับน่าจะสูงสุดแล้วแต่อย่างอื่นนะผมอยากเออไอเนี่ยตัวสุ่มเนี่ยนะถ้าลดสักแปดสิบสามเนี่ยจะดีมากเลยนะ เนาะ <laughs> ลบห้าสิบแปดลบเออ เอ่อที่เป็นของแรๆนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ชุดนี้ก็แรนะแต่มันไม่ซ่อนเกาะนะเนี่ยเตียวเซียนเนี่ย เออ แต่มันแบบเวลาใส่เกาะแล้วมันบางชุดนะครับผมอ่าถอดเสื้อนี่ก็แรนะ อ่าก็ก็ไม่แรแต่คนก็ใส่เยอะเนี่ยถอดเสื้อเนี่ยคนก็ฮิตกันอยู่ อ่า ชุดผู้หญิงอ๋อแล้วก็นี่ไง เทพีสีชมพูนี่นี่อันนี้ก็แรนะแต่ก็ไม่ถึงกับแรเท่าไหร่นะ มันเป็นของที่แบบว่า ปาปานกลางนะไม่ถึงกับแรเท่าไหร่มีท่าเต้นนะครับผมบุสลีกังฟูไฟนี่เอง ในท่าเต้นเอี้ยวตัวนะครับ อืม ถือว่าได้ได้นะได้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองซื้อสักหนึ่งชิ้นนะครับผมไม่รู้จะซื้ออะไรดี เออเอาอะไรดีนะ ผมอยากได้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 เออเสื้อเหรอเสื้อก็ไม่เอาดีกว่าเสื้อ เอาเป็นอะไรดีอะ ผมมีหนึ่งร้อยเพชรนะครับเอาท่าเต้นเหรอ ท่าเต้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับผมแมวคิบะเฮ้ยคิบะก็เท่อะแต่แมวอะ อ่ะ ผมรู้สึกว่าผมจะเอาแว่นตานะ อ่ะเอาแว่นตาดีกว่า อ่ะเรียกมันมึนไปวะเอามึนๆเลย อ่ะซื้อแว่นตาไปซื้อปั๊บ อ่าของก็จะหมดนะครับผม ก็คือซื้อไปแล้ว อย่างอื่นก็จะราคาเท่าเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมซื้อได้หมดกลางกระดานนะครับผม อ่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมอัปเดตวันนี้นะครับ ก็คือมันน่าจะมีให้เจ็ดวันละครับน่าจะอัปเดตตั้งแต่ตีสามแล้วนะเพราะว่าเหลือหกวันกับสิบเอ็ดชั่วโมง อ่าก็คือดูประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเป็นแว่นตานะ เออคุ้มนะครับผมถือว่าลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปแหละครับแต่ว่าได้ลดเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูในแต่งตัวใส่แว่นกันนะ ว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนครับ อ่า ก็ได้อยู่นะ เออ มันเป็นแว่นอะเนาะ
Let's warm up.
แต่ดูมึนๆนะครับ <laughs> อ่า แล้วก็จะมาตอบคำถาม กับเชียร์ติดจอตอบถูกรับไอเทมฟรีนะครับผม อ่ะ มา ไปดูกันว่ามีคำถามอะไรนะ อ่า คริสไปเลย อ่า คำถามมาใหม่แล้วนะครับผม ข้อที่หนึ่ง จากการแข่งขัน Day เก้า ทีมใดได้คว้า Team of the Day ไปครอง อ่า เดี๋ยวผมตัดไปใน YouTube การแข่งขันเลยนะครับผม ว่าทีมใดได้ Team of the Day ไปครอง อ่ะ ก็นี่นะครับ ภาพของ YouTube Free Fire Thailand นะครับผม ก็คือนี่นะครับ เห็นไหม Free Fire Pro League Season สาม อ่า เห็นไหมครับผม Day เก้า นะ เอ่อ เป็นทีม อี เอ็กซ์ พี Esport นะครับผม อ่า เห็นไหม ก็ คิว ไป ยี่สิบเอ็ด นะครับผม damage เอ่อ หมื่นแปดพัน นะ ก็ตอบไปเลยว่าเป็นทีม อี เอ็กซ์ พี Esport นะครับผม อ่า เราก็มากดใน อี เอ็กซ์ พี Esport นะครับผม กดไปเลยยืนยัน อ่า ตอบถูกนะครับผม ก็กดยืนยันไป แล้วก็คำถามข้อที่สองนะครับผม จากการแข่งขัน ดี สิบ อ๋อ ดีที่อะไรพูดผิด จากการแข่งขัน Day สิบ ทีม Illuminate นะครับ เก็บคะแนนคิวไปได้ทั้งหมด โอ้โห เก็บคะแนนคิวใช่ไหม เอ่อ เก็บคะแนนคิวไปได้ทั้งหมด มันได้กี่แต้มวะนะ อ่า เดี๋ยวผมไปดูให้ เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับผมว่า Illuminate ได้ไปกี่คะแนนคิวนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มาเปิดหน้า เอ่อ ของการแข่งขัน Free Fire Pro League นะครับ Day สิบ นะครับผม อ่า จะเห็นนะครับ ทีม Illuminate คืออยู่ที่อันดับที่สองนะครับผม อ่า คะแนนก็คือ เค พี นะครับผม ก็จะอยู่ในที่ สามสิบหก คะแนน อันนี้คือคะแนน คิว นะครับ อ่า ส่วน อาร์ พี ก็คือคะแนน เอ่อ อันดับนะครับ ก็คือคะแนนอันดับเขาได้ ห้าสิบ คะแนน ส่วน เค พี ก็คะแนน คิว นะครับผม อ่า เขาได้คะแนนไป เอ่อ สามสิบหก คะแนน หรือเปรียบได้ว่าเขาอ่ะได้ สิบแปด คิว นะครับผม แล้วก็คูณสองไป แล้วก็เป็น สามสิบหก อ่า ฉะนั้นเราได้คำตอบที่ สามสิบหก อ่า เราก็ได้คำตอบมาที่ สามสิบหก คะแนนนะครับผม เป็นคำถามที่สอง เราก็ตอบไปเลยครับว่า สามสิบหก คะแนน ยืนยัน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่า ตอบถูกนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ รับไปเลย อ่า ตอนนี้แล้วครับ เห็นไหม คะแนนสะสมผมของเรามี แปด คะแนนแล้วนะครับผม ต่อไปก็อาทิตย์ถัดไปก็น่าจะเป็น สิบ คะแนนนะครับผม จะได้เป็น ชุดนะครับผม เฮ้ย เราใกล้ความจริงแล้วนะครับผม ที่จะได้ลูกซองกะโหลก อ่า เราก็ต้องรออาทิตย์หน้านะครับผม เป็นวันจันทร์หน้าเลย อ่า ไปแล้วครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกด
Let's warm up.
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปข่าวสาร เอ่อ ใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Let's warm up.